สวัสดีครับ เมนูวันนี้คือไก่รวนเค็มครับ อันนี้ก็เป็นไก่เนื้อ น้ำหนักประมาณ1กิโลครับ เอาขากับ หัวออกนะครับ แล้วคอด้วย แล้วก็ใส่เกลือไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เป็นไก่ต้มนะครับ หั่นพอดีคำครับ แล้วก็ คลุกเคล้าเกลือเข้ากับไก่ครับ แล้วลงไปทอดในกระทะครับ น้ำมันก็ประมาณ1ขวดลิตรครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันเยอะๆครับ นี่ทอดได้มาประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ โอเคครับกำลังจะได้นะครับ ไก่รวนเค็มครับ ควันหลงจากวันสารทจีนเมื่อวานครับ <laughs> แต่ถ้าเราจะซื้อทานเองก็ได้นะครับ เป็นไก่ต้ม ไก่เนื้อจะดีกว่าครับ เพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะครับ อันนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับรวนมาประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ครับ สีจะออกสีน้ำตาลออกเหลืองๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ ไก่รวนเค็มครับ นี่ครับ นี่ครับ ทาน เล่นจะอร่อยมากครับ หรือว่าจะเป็น ทานกับข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวสวย ก็ อร่อยครับ นี่ครับ ครับผม อันนี้ไก่มาจากควันหลงเมื่อวานครับ วันสารทจีนครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ไก่เนื้ออันที่ผมทำนี่ประมาณ1กิโลครับ เอาขากับคอและหัวออก แล้วก็เกลือ2ช้อนโต๊ะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันเยอะๆครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ ไก่รวนเค็มครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ